สามห้าศูนย์ไปเลยนะ ไปละ
เอาดีพี่
ไอ้ตกแมป
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเสี่ยวเต็มเลย เต็มเลยเนี่ย
หน่อยเพื่อน
เนี่ยมึงดูดิสามห้าศูนย์วับมาดิ เฮ้ยกูเจอไอ้เหี้ยนี่ไอ้ไอ้ไอ้ที่โดนกูด่า
โอ้เสี่ยวเต็มเลยหู
โอ้โห
สวัสดีนะ สวัสดีนะสวัสดี
อ๋อกูลืมกูลืม กูลืมกูลืม เอ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ยมึงทำอะไรกันอะวอลเหรอ
เฮ้ยโจ๊กเกอร์เหรอวะ
วอลอยู่เหรอ
ตีถ่ายคลิปอยู่ป่ะพี่ตี
ไอ้เหี้ยกูมีแต่คนรู้จักว่ะไอ้สัตว์ เอาวอลอยู่เหรอ
ถ่ายคลิปอยู่เปล่าพี่
ลูกโทษ
ถ่ายเนี่ย
ไม่ด่า
ไอ้ตีมึงเลื้ออะไรวะเฮียเจอวอวอกันเนี่ย
กูกูกูไม่ได้เลี้ยงกูไม่รู้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนนะมึงแอดมินเขายืนดูอยู่
ไหนไหนไอ้นี่อยู่ไหน
ยืนอยู่นั่นไดโนเสาร์อะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยถอยก่อนเพื่อน ไหนไอ้เหี้ยแอดมินพ่อมึงอะเพื่อนกูเนี่ยเพื่อนกูไดโนเสาร์เพื่อนกู
เฮียตี
ว่าไงครับ
สวัสดีนะ
ขอตังค์ได้ไหม
โอ้ยตีตีกะลีหมดแล้ว
เฮียตีครับหนูเป็นเลิกเฮียตีครับ
ไหนแอดมินไหน ไหนแอดมิน ไหนแอดมินมึงปัญญาอ่อน
ตีไหนตี
นี่เหรอไอ้เหี้ยแอดมินเนี่ยฮะ
แอดมินอานู
ตีครับ
นี่มันในอาโนไอ้เหี้ย
ป๊าป๊าป๊าไปไหน กูจะทำให้มันเสียเลย
รู้แล้วรู้แล้วพี่มานี่ก่อนพี่มานี่ก่อน
ป๊าป๊าไปไหนป๊าป๊า ป๊าป๊าตีไปไหน
ไอ้วะเหี้ยโนปั่นเลยไอ้เหี้ย
ป๊าป๊าหนีไปไหนครับ ป๊าป๊ารอหนูด้วยครับ
เอาเหี้ยงอกดิ
ป๊าป๊าป๊า
เอาเหี้ยนี่ดิ
ใหญ่ล่วง
ไม่เอาสี่สี่นะพี่
เอา
ป๊าป๊าไปไหนป๊าป๊า
สามสาม
ป๊าป๊าอย่าแทงคนป๊าป๊า
สี่สี่สี่ไม่ใช่พวกผมลงกันนะ
สวัสดีนะ
เฮียเนี่ย noname ชิบหาย
อะไรอะไรใครพูดที่อะไรเนี่ย มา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 
ป๊าป๊าตี
ตีตีขอตีตีเลิกเล่น
เคเบิลเคเบิลเลยได้เลยเพื่อน
ไม่มีคนครับมีแค่สามครับจะเล่นไม่เล่นครับพี่
ป๊าป๊าไปไหน
ไปคุยกันอยู่โกดังเก็บเครื่องบิน
อ๋อมันมันไอ้นี่ว่ะมันเพื่อนเพื่อนกูเว้ยกูเดินไม่ได้เว้ย
นี่ครับโอ้โหตีผมไม่เข้านะครับผมโหดที่สุดในโลก
เอ้ย
ตีผมไม่เข้า
เอ้ยพอก่อนเดี๋ยวมึงเดินเพื่อนกูเองเหมือนกันนะ
ไอ้เฮียตีเฮีย noname
อ้าวไอ้เหี้ยโหลนไอ้เหี้ยโหลน noname พ่อมึงไงเหี้ยมึงยังรู้ชื่อกูเลยบอกกู noname
noname แบบรู้จักเฉย noname แบบรู้จักอะไร
noname พ่อมึงไงเหี้ยมึงยังรู้ชื่อกูเลยเหี้ยพ่อในอนาคตมึงไงกระจอกโหลนไอ้เหี้ย มาบอกกู noname เฉยเลยไอ้เหี้ยมึงใส่สูตรมั่วปะเนี่ย
เอาไอ้เฮีย
มึงมึงใส่สูตรมั่วปะเนี่ยไอ้สัตว์ใส่สูตรมั่วปะเนี่ยไอ้โหลน
พ่อเมื่อยเสี่ยว
มาบอกกู noname แต่รู้ชื่อกู โคตรปั่นเลยเหี้ยมึงย้อนแย้งนะ ไอ้เหี้ยนี่ย้อนแย้งไอ้เหี้ยมึงเป็นลิเกเหรอวะไอ้สัตว์ย้อนแย้งนะมึงอะมาบอกกู noname แต่รู้ชื่อกูไอ้เหี้ยหรือว่าแม่หรือว่าแม่งเป็นคนบอกชื่อวะ
ก็มีก็หา
บอกว่าบอกว่าพ่อตีมาแล้วเดี๋ยวพ่อตีก็กลับมาแต่พ่อตีไม่กลับมาเลย พ่อตีโกหกหนู พ่อตีโกหกหนูพ่อตีโกหกหนู เนี่ยไอ้เหี้ย
ป้าตี
ไอ้เหี้ย
มึงดูมึงมึงเห็นปะที่ที่ที่มันหัวโล้นเพราะอะไรรู้ปะมันไปอยู่วัดมาเว้ยไอ้เหี้ยไม่มีใครเลี้ยงมันเว้ยพระเลี้ยงมันไอ้เหี้ย
อ่อนปัญญาอ่อน
เนี่ยไอ้เหี้ยอาอภิธรรมศพเนี่ยไอ้สัตว์
แม่งเหลือเกินว่ะกูอยู่ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ยโลนไอ้ควาย
โอ้แล้วมาเพื่อ
ป้าตีไปไหน
เออสูตรเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์สูตรเหี้ยอะไรโอ้โหไม้เดียวกระจอกวะนี่นะครับไอ้เหี้ยนี่มันคำไอ้เหี้ยพระชุบเลี้ยงมา
มันครับ
เอาเอามันดิเอามันดิลูกชาย
ป้าป้าไอ้ดำให้หน่อย
เอาดิลูกชาย เอามึงตีลูกกูเหรอมึงตีลูกกูเหรอ
เสียงมันเลี้ยง
โอ้ยควายไม้เดียวเองก็
เสียงเหี้ยมึงจะกระซิบพูดทำเหี้ยอะไรเนี่ยไหนไอ้เหี้ยโลนลูกคุณทำกูเหี้ย
มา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 
ไหนไหนไอ้เหี้ยโลนลูกคุณทำพระเนี่ย
นี่นะ
เอาดิไอ้เหี้ยโลนลูกคุณทำพระนะครับไม่ดับไอ้สัตว์โดนกูด่าไอ้เหี้ยรับไม่ได้นะมาบอกกู noname ไอ้เหี้ยรู้ชื่อกูเฉยเลยเหี้ยนี่ย้อนแย้งนะไอ้สัตว์
ไม้เดียวพอไอ้จอกรู้มือนะมึงไอ้เหี้ย
ก็จ่อเหี้ยโลนไม่ดับหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์ยังด่ากูอยู่เลย
เว้ยแม่
มือแม่มึงไงไอ้เหี้ยสภาพ
แม่มึงอะรู้รู้มือรู้ควยแม่มึงอะแม่มึงอะรู้ควยพวกกูกระจอก
รู้มือจัดนะมึงไอ้
กระจอกนี่นะครับไอ้ลูกบุญธรรมพระไอ้เหี้ยมึงอยู่วัดไหนนะกูลืมโคกสำโรงปะโคกสำโรงปะเอาไปไหนแล้ววะ
นี่
นี่นะครับไอ้ลูกบุญธรรมพระนะครับโอ้โหไม้เดียวไอ้เหี้ยมึงอย่าเล่นเถอะอย่างเงี้ยตัวเปาะชิบหายเลยนี่นะครับเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอุ้มเอ๋อ
เหี้ยจอก
อุ้มเอ๋อครับอุ้มเอ๋อครับซูเปอร์แมนเรามึงดูเดี๋ยวกระจอกไอ้เหี้ยโอ้โหวาปีนะครับดูนะครับพวกกูสี่ตัวแก๊งไม้ก้านนะครับไม่มีใครไหวนะไอ้สัตว์โดนด่าดับหมดทุกตัวนะ